สวัสดีครับ พบกับทีมงานไอ้หนุ่มสาบขาวผมแล้วนะครับ วันนี้จะพาปีปีนาหน้านะครับ มาหาไซป่านะครับมา ครับเสียนไทยนะครับเสียนหนูหำนะครับ <laughs> เบ็ดอันนี้คือเบ็ด เหยียดไส้เดือนเนาะ นี่เป็นเบ็ดเหยียดไส้เดือนนะครับประมาณ50กว่าหลังครับ เบ็ดลูกเขียดนะครับเบ็ดลูกเขียดจะยาวน้อยนะครับเนาะ ผมก็ใส่ไปห้องแล้วก็มีนะครับน้องไทยก็ใส่ตัวห้องเนี่ยครับ ในน้ำก็มีน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวโอ้ได้กินแล้ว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  นี่กินแล้ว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 
เดี๋ยวกันได้
นี่ไงไปนะ ไปนะ
กูบอกว่ามันเน็บกูนะว่า
เอาละ ปลาหมาน <coughs> เป็นปลาหมอนะครับ
ว่าเหยียบพุทธเหยียบของฟ้าพุทธมั้ง
โอ้แต่ส่วนผมก็ได้มานี่ตัวนะครับเบ็ดลูกเขียดนะครับเดี๋ยวจะ ชวนน้องไทยไปใส่ตีนานะครับที่ผมใส่นะครับ ได้นี่ตัวนะครับเป็นปลา ช่อนนะครับปลาลิมตัวจะใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวหมอกแขนนะครับ
โทษลื่นเหียอี
ประมาณนี้ครับ
กัน ลื่นนะ
โคตรยากเนาะ นะครับประมาณนี้ครับ ถือว่าตัวใหญ่นะครับหมอกแขนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องไทยใส่ เบ็ดในน้ำนะครับ ถึงมาที่ใส่นะครับ ในน้ำแถวนี้ก็พอจะมีน้ำอยู่นะครับแต่มะหัวจะมีป่าวะครับเนี่ยครับ นี่ก็ใส่เบ็ดลูกเขียดไปนะครับ เดี๋ยวน้องไทยใส่แถวนี้นะครับ รุ่นน้องเนาะ มันจะมีป่าก็นะครับ อ่ะไปดูไทยใส่เบ็ดต่อครับ นี่ครับ ใส่ นี่ โอ้โหจะมีป่าก็นะครับ กำลังมาใส่กันนะครับทีนี้ ลงลึกๆนี่ แน่นอน จับไม่ดีนะ
นี่มาเนาะ
เฮ้ยหน่อย ไปลงบนให้หน่อยอ่ะ โอเค ไป นี่ใส่เลยแวกๆเอาปลายเบ็ดแวกๆเอา ไปเข้าเป็นลำ <laughs> เป็นจะตา โอ้หน้าบนหยอกแล้วพูนะ ไปดูเนอะ ไปเขียด ใส่เบ็ดลูกเขียดไว้ นี่หลังหนึ่ง <laughs> โอ้งูนี่ โอ้ งูนะครับงูกิน <laughs> นี่ขออนุญาตเอาออกกันนะครับเนอะ งู อันนี้หนึ่งอันนี่หนึ่งอัน นี่ปุ่นอัน พอแล้วที่ใส่มีกี่อันใช้ปุ่นอัน เขียนนะ โอ้นี่ก็เขาท่าให้ฟังนี่เนาะ
อันนั้นนะ ผมจะหลงไง มาแล้วครับมาแล้วครับ
แน่แน่เอาแล้วครับเบ็ดเขียดทำงานแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้มาใจงูก่ะงูเหรอ งูก็ป่าป่าก็งู
ป๋า
นี่นี่เอา
ป๋า
ใส่ถุงนี้ค่อยๆลากมันขึ้นมาก่อน โอ้โอ้ โอ้ย อุ้ยใส่งามๆมาค่อยลากมาค่อยลากมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมาลากขึ้นมา นั่นใส่ถุง
นี่นะครับ
ใส่งามๆครับ <laughs> อีกามัน เบ็ดเขียดตัวสองละ นี่แหละ นี่แหละ ตัวไอ้ติดยากเนาะ ของยากเนาะ แล้วขี่มาเนาะ เฮ้ย
ใช้ไปเทียบกัน
อ๋อกำปีแล้วจะปีใส่ <laughs> นี่พอวิธีเกี่ยวเขียดครับ นี่ครับนั่นน่ะ ใช่วิธีเกี่ยวเขียดเนาะ นี่นะครับ เกี่ยวปากล่างขึ้นมาบนนะครับ โลกสวยกับพานไปเด้อ คนหากินนะครับเนอะนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ลงไป ประมาณเอวหนึ่งนะครับเอวหนึ่งของเบ็ดนะครับเนอะ เอวหนึ่งของเบ็ดนะเอวหนึ่งของ เขียดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ลงลึกล่ำมันก็จะตายนะครับเนอะ ไป ลุยต่อไป
เบ็ดกันใช้เบ็ดกัน
ให้ใส่ปุ่นไปเนอะเดี๋ยวพี่จะใส่เขียดไปนี่เนอะ โอเคโอเคถือว่าเขาทาอยู่ เบ็ดเขียดกับเหลือนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ไปน้องไทยใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหัวค่ำเขามาลุ้นกันนะครับเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆ
นั่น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 
อยู่ใกล้ถนนหน่อยนะครับ นี่แหละน้ำหม้อเลย นี่แหละนี่แหละ มา
เฮ้ก่อน
เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามารุ่นด้วยกันนะครับพอให้น้องไทยใส่ไปกันเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะช่วยน้องไทยใส่กันนะครับ วันนี้ใส่เบ็ดมาใจเหมือนใส่หนูเนาะ <laughs> เสียหนูหำ <laughs> วันนี้มันจะเสียนปลาเสด็จปลาหมอยุ่งนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนกลางคืนมาพบกันนะครับเนอะ มาจะมาหารถนะครับ รถอยู่นี่นะครับ ฝากินแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยขนาดยังไม่ได้ใส่แล้วเลยนะครับ
มาขนาด
ดึงมาดึงมาดึงมาค่อยๆลากขึ้นมาค่อยๆลากขึ้นมาใส่ถุง ตีถุงไว้ก่อนเขาผมได้เอาสวิงมา นี่ ใส่งามดู ดู
อีกะหม้อขนาด
ดูสุดยอดครับ ต่อ ก็เข้าท่าอยู่ เดี๋ยวไปรุ่นน้ำรอบกลางคืนนะครับกี้ว่ารอบกลางคืนกลางคืนนะครับจุดอยู่นะครับ เดี๋ยว
อีกาสุดยอด
สุดยอดแล้วเนาะ มันกะอีกับมันกะ
อีกาคืนนี้ก็ไม่ได้รับกันนะ
ทำงานแล้วนะครับมันได้ปิกจะเสียนะครับ <laughs> ใจไปวนไปวนมานะครับห้องแค่น้อยเดียวนะครับ
นี่นะครับหลังนี้นะครับ
ห้องเล็กๆนี่มันได้นะครับเอี้ยนได้นะครับ ไปยังนะปลาดุกปลาดุกอะไร ปลาดุกนะครับ โอ้ถุงตรงกะ ได้ละ
มัน
ปลาดุก โอ้หัวโดนฟันอันนี้เนาะ ระวังมือนะระวังมือนะ โอ้เข้าท่าเข้าท่า โอ้อีก <laughs> สุดยอด
นี่ก็ไม่ได้ปิกไปแล้ว
ยังเหลืออยู่นะครับใส่หมดเลยนะครับบนมากับมาเจอเนี่ยครับกินอยู่นะครับ นั่นก็ใส่ห้องไปถึงปุ่นเลยเนาะ เดี๋ยวน้องไทยจะใส่ห้องนี้ครับ แล้วมีป่าอยู่นะครับห้องนี้นะครับห้องน้อยเดี๋ยวมาได้นะครับ
เม็ดก็ใช้มาถึงนะครับ
<laughs>
เม็ดก็ต้องใช้เอียงแล้วนะครับ
เอียงเอาเบ็ดเอียงเอียงนะครับลงลึกหน่อย นี่กันมันเลี้ยวขึ้นมาบนดีดขึ้นมาบน นั่นแหละ ไปใส่หมดนะครับบอละ เดี๋ยวได้เอาเก็บไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวพูดกันว่านอกรอบเมื่อคืนนะครับ สุดยอดครับหมานแต่วันนี้ครับเดี๋ยวใจรอบแรกนะครับ ตอนนี้เขาย้ายสำมะโนครัวมาไว้ ถึงตีนะครับมันนั่นมันแคบไปนะครับยามันไก่ด้วยนะครับไป ติดตามไทยไปเลยอันละไทยไปปุ่นแล้วครับ ไป รอบแรกครับ กีมัวไปซองเขียดอยู่นะครับ เขียดแบบป๊อนะครับ นี่เขียดนี่ตัวนี่ อึ๊บ ไปรุ่นทางหน้าครับ ไปลุย อยู่ก็ ดู ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวจะไปใส่เพิ่มต่อนะครับ ย้ายจากห้องใหญ่นะครับจะไปใส่ห้องน้อยนะครับ ห้องใหญ่ป่าไปกินครับ อยู่ โอ้อันนี้ก็ตีแล้วนะครับบัติดนะครับ โอ้เสียดายแต่ ไทยญี่ปุ่นนะครับ เหยื่อมดครับแต่มีตัวครับน่าจะเป็นปลาน้อยอยู่นะครับ รอบแรกนะครับ อยากใส่เหยื่อกันนะครับนะ
หายไป
<laughs> นี่เหยื่อมดนะครับ เอ๊ะรอบนี้จะได้นะ
ไม่ได้ที่เหรอ
นี่ก็เหยื่อมด
กูหลังอะ
จะได้นี่จะได้นี่ ละเสียงไทยว่าทำงานแล้วครับ ห้องอิ่มได้นะครับ กินวะ ไปนะปะทุกโอ้
โอ
้ ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอานี่ตรงไว้ค่ะ โอ้ปลาดุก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  ใส่สวยครับใส่งามๆ หวังเงียงเด้อ <laughs> โอเคนะครับมาเข้าท่าเดี๋ยวนี้ย้ายมาใส่ห้องหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ โอเค อีกา อ๋อ
เฮ้ก่อน
นี่นะมาตัวใดนะครับมาห้องเข้าท่าครับ สุดยอดครับ มันนะครับเสียงไทยทำงานนะครับ นวบนวบนวบ น่าจะปลาดุกนะ โอ้โอ้ตัวใหญ่โอ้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 อ๋อใช่นี่ไงเฮ้ย อีกา โอ้ โหใช่ไง แล้วมันอยู่ห้องนู้นป่าเนาะ เฮ้ย นี่ได้เครียดนะครับมาทำงานเนี่ยครับ เขาท่าเขาท่า เดี๋ยวจะไล่ใส่ห้องหมดเลยนะครับเบ็ดที่เหลือนี่นะครับ อีกา เสียงไทยวันหลังนี่มีอาการแล้วนะครับเบ็ด ดึงเข้าในมันนะครับ น่าจะเป็นงูเนี่ยฮะ พอแล้วอย่างจะได้นะพอแล้ว อย่างจะได้นะดึงเบ็ดออกแล้ว
กบกบกบ
ฮะ
กบ
โอ้พอแล้วพอแล้ว เบ็ดออกกะ กบกินกะ
เออ
ปาโต
อุ้ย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 
โอ้ โห นี่ตัวนี้ โอ้ กบกินเขียด ดึงเบ็ดออกมาเลยย้อนออกมาเลย ดึงหูดขึ้นบนเลยเบ็ด โอ้โหกบครับ สวยแล้ว เอามาเบ็ดไว้นี่นะดอก สุดยอดครับ <laughs> ตัวใหญ่ขนาด
เท่ก่อน
<laughs> อีกา กบกินเขียด หาขายนะ
กินยาวว่ะ
ลืนมั้งลืนอ่ะ ดอก โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ใหญ่ สุดยอดครับ <laughs> ใส่แยกกัน นะรอบแรก
หนึ่งตัวครับตัวใหญ่ครับ
ปลาดุกนี่ปลาดุก โต
สองตัวครับ
สองตัว กบเอากบมาก่อนกบจะออกผ่านกบออก
สามครับ
สามตัว
นี่อีกาสุดยอด
สี่ตัวนับหมด
ห้าตัว
มีตะกบ <laughs> ห้าตัว หกตัว โอ้ได้หลายอยู่นะนั่น โต เจ็ดตัว โอ้ ได้ครับคำเลย เจ็ดตัว
แปดตัวครับ
แปดตัวโอเครอบแรกแปดตัว โด รอบเดียวเป็นโลนี่ โด โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวมาลุ้นรอบสองต่อนะครับเนอะ รอบสองไป รอบที่สองโอ้ลืมโทรศัพท์ เลยลุย รุ่นเหมือนครับประมาณ ตัวนี้ประมาณกี่โมงแล้วจะ 5 ทุ่มแล้วเนาะ4 ทุ่มกว่าละ ใช้หลายตี้นะครับ ย้ายไปย้ายมา รอบนี้อาจจะ ย้ำแค่รอบเดียวนะครับเดี๋ยว ตอนเช้าก็ว่ากันอีกทีนะครับ ต่างคนต่างเหนื่อยมั้ยละ <laughs> วันนี้ก็ไปฉีดวัคซีนมานะครับไข้หวัดใหญ่นะครับ รู้สึกว่าพอสบายนะครับ ไปรุ่นประมาณ ครับ คนไทยมาทำงานผมแล้วนะครับ เมื่อกี้ในน้าบัดได้สักตัวนะครับ นี่มาได้ที่ห้องไว้นะครับเนี่ย โอ้ปลาดุกน้อยนะครับ โอเคอยู่ ผมพอใหญ่นะครับ เรียกว่าห้องเนี่ยปลามีในห้องนะครับในน้ำบ่ได้เลยนะครับ ในน้ำได้ตอนแต่เจ้าเนาะตอนเดียวใส่แรกๆเนาะ รุ่นหลังต่อไปครับ
ในนาได้ต้นนาคี
รุ่นหลังต่อไปนะครับเนอะ ให้มาทำงานแล้วครับ ว่าตกคงว่ะให้พอแล้ว ดู โอ้ดู กินละ สมัครได้ที่ห้องข้างนั้นนะครับในน้ำมาได้ นึกว่าจะเหี่ยวแล้วหัว
นึกว่าจะได้กางมุนรับแล้วฮู้
เดี๋ยว มันเนี่ยอาจจะอู้ผมกับมันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวอาจจะกางมุ้งนอนแล้วนะครับ
มันแน่
มันแน่ เดี๋ยวต้องรอไปรุ่นเบสเขียดกันนะครับ
รอบนี้ไม่แน่
ไปครับรอบที่สองนะครับ เวลา ห้าทุ่ม50นะครับตอนนี้นะครับ รอบสองนะครับ มาท่านะครับ ปลามาค่อยกินนะครับ หนึ่งตัว ปลาดุก สองตัว
ส่งตัวไป
สามตัว เด้อ สี่ตัว ตัวห้าตัว ห้าตัวนะครับ ถ่ายมาไว้นะครับ เดี๋ยวคุยกันกับรอบตอนเก็บเบ็ดนะครับมันมารุ่นตอนเจ้าผมกันนะครับนะตอนเก็บเบ็ดเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาสรุปยอดนะครับเนาะ
ถ้าจะได้กางเต็นท์ละ
ไม่ค่อยจะไหวแล้วครับเหนื่อยแล้ว ปลาไม่ค่อยจะได้นะครับ มันมาถึงเวลาแต่พวกครับ ในน้าก็มีน้ำอยู่นะครับแต่มันมากินนะครับบ่หู้เหมือนกันว่ามันเป็นจะได้นะครับ เอาเป็นว่านะครับพรุ่งนี้นะครับสรุปยอดตอนเจ้าผมกำนะครับเนาะ
ผู้เลี้ยง
สำหรับคืนนี้ก็ ขอลาพี่ๆน้าๆไปรับไปน้องกันนะครับเนอะสวัสดีครับ เอาละครับสรุปยอดตอนเจ้านี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเขาก็เก็บเบ็ดมานะครับเนาะ เบ็ดนี่เป็นร้อยกว่านะครับ ป่าก็ได้ไปเยอะนะครับเพราะว่าตีเขาไม่ได้ทายตอนเจ้านี่ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเขาต้องทำเวลานะครับ พอใส่ในนาเข้าเปิดนะครับเนาะต้องเก็บเร็วๆนะครับ
หนึ่งตัวครับ
อ่ะหนึ่งตัวแล้วครับจะให้ว่า
สองตัวครับ
สองตัวโอ้
โอ้ ยอ่ะตบบ้องหูให้แล้ว
เล่นเลยใส่บ้องหูเลย สองตัว
สามครับ
สามตัว
ปลาลิมกินเป็ดขี้เดียนนะครับ
สองตัว
สี่ครับ
สี่ตัวครับ
นี่ปลาเลอครับ
ห้าตัว
ห้าตัว ได้ปลาไหลตัวนึงครับ
หก
นี่ครับตัวใหญ่ครับ
6 7
9ตัว
8 9เนาะ9ตัวนะครับรูปตอนเจ้านะครับตอนกลางคืนนะครับรับตอนเที่ยงคืนนะครับว่าจะลุกตอนตี 2ตี 3ก็บ่ไหวครับ โอ้ยอดให้ยกให้ โอเคหนานี่หนายกแล้ว โอ้2 โลถึงก็โอ้นี่ครับเย็นน้อยนะครับ นี่ครับป่าทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับ โอ้ถือว่าเข้าท่านะครับโอ้ถือว่าหมานอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ตามเป้านะครับตามที่เบสของมีมถือว่าบัตตามเป้านะครับ จะได้ก็ขอบคุณน้องไทยเลยนะครับเนอะ ที่มา สาธิตนะครับใส่เบ็ดใส่อย่างดูนะครับ ทริปหน้านะครับเขาจะไปที่ไหนนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆช่วย กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเนอะช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเก็บ ของอย่างกลับบ้านกันนะครับเนอะเดี๋ยวคืนนี้อาจจะไปมีหมายต่อไปอยู่นะครับ จะได้ก็ฝากด้วยนะครับเนอะสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่ๆน้าๆไปก่อนนะครับทริปหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะแก้มือใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงานไอ้หนุ่มสาบขาวนะครับ ขอลาพี่ๆน้าๆไปก่อนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เฮ้ก่อน
<laughs> เฮ้ก่อนเสียนอึกเขาเหมาะ <laughs> เป็นว่าเย้ยกะของเขาอ่ะ
นานแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ